ไปคุณโดริวลงไป
แม่งเล่นกับสายเวทเลยเนี่ย
ลงไปเลย ไปเลยคุณโดริว บิ๊กรวมมันตีตายเลย <laughs> เอาเลยคุณโดริวสู้เขา ข้ามัน
แนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวแล้วมันหัวตายเลย เราคอยดูอินเวดบิ๊ก อินเวดมาแล้วก็ซัดเลย ไอ้เหี้ยเวทเจอเวทเอาแล้วเอาแล้ว จับเหมือนกันด้วยมันอ่ะ
ไม่ผมเล่นเวทล้วน
นั่นแหละยืนเท่เลย งอเจอสายเวทมึงเล่นยาก
เอ้า
ตาย ไอ้เหี้ยเจอสายเวทเข้าไม่ได้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้คุณโดริวพอชนะแล้วรีบกินมานานเลยครับพอชนะรีบกินมานานเลย เพียง
เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ย ไหวหรือเปล่า
โชว์ของโชว์ของน่าดูเลยหมอนี่ ไม่อยากจะโชว์
เฮ้ย
อันแน่
เฮ้ย
แน่ลายลายลาย
มันจะเอาเกาะพี่ออกอะ เฮ้ยริเวอร์
ดาบเลือดดาบเลือดดาบเลือดอ่ะเฮ้ยดาบเลือดอ่ะ
<laughs>
อ้าวเติมเลือดมันไม่
เฮ้ย
PVP แล้วไอ้ลุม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 
ลุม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 
เฮ้ยมันฮิวอะมันฮิวอะมันฮิวอะ
เอ้าเดือนไปรถวะ
เออเรื่องไม่ลดวะ
เมื่อกี้ใส่ไฟมันเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งเอาเลยอะใส่ไฟมันอะ
ไอ้ห่านี่ไม่ PVP ถ้าเติมเลือดต้องรุมเติมเลือดต้องรุม เอาใหม่แล้วก็มานั่งรอเหยื่อเดิม